นม ยู เอช ที ตีฟองฟาลคอนโฉมใหม่ให้ฟองเนียนนุ่มจากโฟร์โมสต์ Desserts you can drink by Falcon ไอศครีมบานาน่าสปริตดัดแปลงให้อยู่ในรูปแบบของเครื่องดื่ม ที่ประกอบไปด้วยพานาคอตต้ารสช็อกโกแลตพีนัทและสตรอเบอรี่เสิร์ฟมาพร้อมกับบานาน่ามิลค์เชคข้นๆ และวิปปิ้งครีม และนี่คือขนมหวานดื่มได้ ที่มีชื่อว่าบานาน่าสปริทสปริท ในการทำพานาคอตต้าทั้งสองรสชาตินะครับ ส่วนประกอบที่ช่วยทำให้พานาคอตต้าของเราเนี่ยมีความหอมมันอร่อยตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายนะครับ ก็คือนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟาลคอนนั่นเองครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนมนะครับ จึงมีความมันเนยหรือว่าไขมันนมมากกว่าครับ เราเริ่มต้นจากการทำพานาคอตต้ารสช็อกโกแลตพีนัทกันก่อนเลยครับ แช่แผ่นเจลาตินในน้ำเย็นจัดให้นุ่มดี ละลายผงโกโก้ และพีนัทบัตเตอร์กับนมข้นจืด แล้วก็นำไปตั้งไฟ พอส่วนผสมเริ่มเดือด ยกออกจากความร้อน ใส่แผ่นเจลาตินที่นุ่มแล้วลงไป คนให้ละลายดี ใส่นมตีฟอง และเพิ่มความเข้มข้นหวานมันด้วยครีมเทียมข้นหวานเอ็กซ์ตร้า คนให้ละลายดี กรอง และแบ่งใส่แก้วที่เตรียมไว้ นำไปแช่เย็นเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงครับ ช็อกโกแลตพีนัทเซ็ตตัวดีนะครับ เราเริ่มทำพานาคอตต้าอีกรสชาติหนึ่งได้เลย ซึ่งได้แก่สตรอเบอรี่ครับแช่แผ่นเจลาตินในน้ำเย็นจัดให้นุ่มดี และเช่นเดียวกับพานาคอตต้าอีกตัว เพื่อให้เจลาตินละลายได้ เราจึงต้องนำนมข้นจืดไปตั้งไฟ พอส่วนผสมเริ่มเดือด ยกออกจากความร้อน ใส่แผ่นเจลาตินที่นุ่มดีแล้วลงไป คนให้ละลายดี ใส่นมตีฟองและปรุงด้วยน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ พักให้ส่วนผสมเย็นตัวลงเล็กน้อย เพราะถ้าส่วนผสมร้อน เวลาที่เราแบ่งใส่ลงบนพานาคอตต้ารสช็อกโกแลตพีนัทจะทำให้พานาคอตต้าที่เซ็ตตัวดีแล้วละลายนำกลับไปแช่เย็นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงให้เซ็ตตัวดีครับ สูตรนี้เราใช้เจลาตินแบบแผ่นนะครับ แต่สำหรับคนที่มีเจลาตินแบบผง เจลาตินแบบแผ่นหนึ่งแผ่น เท่ากับเจลาตินแบบผงหนึ่งช้อนชาครับ พานาคอตต้าทั้งสองรสเซ็ตตัวดีแล้วนะครับ และแก้วเราก็ถูกตกแต่งให้สวยงามแล้ว ส่วนประกอบต่อไปที่เราจะทำก็คือบานาน่ามิลค์เชคครับบานาน่ามิลค์เชคสูตรนี้มีส่วนประกอบแค่เพียง สาม อย่างเท่านั้นเองครับ เราจะนำกล้วยนะครับที่สุกดีแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กไปแช่แข็ง แล้วก็ใช้แทนน้ำแข็งครับ เพื่อทำให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยไม่เจือจางครับ ส่วนประกอบต่อไปก็คือนมตีฟองตรานกเหยี่ยวฟาลคอน ซึ่งนมตัวนี้นะครับเราสามารถนำไปทำเครื่องดื่มได้หลากหลาย นอกจากตีฟองแล้วนะครับ เรายังสามารถนำมาใช้แทนนมพาสเจอไรส์ได้อีกด้วยครับ และสุดท้ายก็ใส่ไอศครีมวานิลาลงไป แล้วก็ปั่นให้เข้ากันดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือบานาน่าสปริทสปริทขนมหวานดื่มได้ ที่ปรุงจากผลิตภัณฑ์ตรานกเหยี่ยวฟาลคอน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากผู้ผลิตโฟร์โมสต์ครับ